สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พลอยใสเพชรยนต์ทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบเจอกับพลอยใสอีกเช่นเคยที่ช่อง YouTube พลอยใสรถสวยรีวิว และเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไว้ให้พลอยใสด้วยนะคะสำหรับใครที่ติดตามตลอดนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่คอยดูอยู่ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เอ็นดูพลอยใสสำหรับวันนี้นะคะพลอยใสก็อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานคร เปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะสำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตนะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบสี่ สีน้ำตาล ซึ่งหายากมากๆเลยนะคะ มีคันเดียวด้วยนะคะ คันนี้ใครที่กำลังมองหานะคะ รถเก๋งใช้งานสักคันหนึ่งนะคะ ตอนนี้ต้องรีบเลยนะคะ เข้าเดือนเมษาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเข้าเดือนเมษามีรถกลับบ้านกันหรือยังนะคะ มีรถกลับบ้านกลับต่างจังหวัดกันหรือยัง วันนี้พลอยใสมาแนะนำให้แล้วนะคะ ใครที่จะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าใครที่กำลังวางแผนที่จะออกรถอยู่นะคะ ต้องรีบออกเลยนะคะ ตอนนี้ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันสงกรานต์แน่นอนนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ สองแสน กับอีก ห้าพัน โลนะคะ ถือว่าเลขไมล์กำลังดีปกติไม่ถือไม่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เยอะมากเกินไปนะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน รายได้รายได้นะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปสามารถเช่าซื้อได้เลย และคันนี้นะคะยอดจัดได้เต็ม สามารถเข้าเงื่อนไขดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษของเราเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ค่างวดนะคะ สามารถเลิกผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ งวด เจ็ด ปีไปเลยนะคะ และเหมือนเดิมลูกค้าเครดิตดีนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลยสำหรับลูกค้าที่ไม่มีเครดิตก็ออกรถได้เช่นเดียวกันนะคะ เพียงแค่มีเอกสารรายได้ที่ชัดเจน แสดงรายได้ที่ชัดเจนตรงไปตรงมาตรวจสอบได้นะคะ สามารถออกรถได้ รายได้เป็น สอง เท่าของค่างวดไม่มีเครดิตก็ออกรถได้เช่นเดียวกันนะคะ รับทุกสาขาอาชีพ อายุงาน สี่ เดือนผ่านโปรสามารถเช่าซื้อรถยนต์ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดของเจ้าตัวอันติสคันนี้กันเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นโฉมหน้าก่อน Minor Change นั่นเอง ซึ่งกระจังหน้าของเขานะคะ จะเป็นกระจังหน้าโครเมียม สาม เส้นนะคะ ตัดด้วยสัญลักษณ์โลโก้แบรนด์หลักตรงกลาง แล้วก็ในส่วนของป้ายทะเบียนนะคะ ได้มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียน สี่ กด เจ็ดสี่เก้าเจ็ด นะคะ กรุงเทพมหานครก็จะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะคะสำหรับไฟหน้านะคะ จะเป็นโคมไฟหน้า multi-reflector นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ในชุดโคมเดียวกันเลย กันชนด้านล่างนะคะ เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีน้ำตาลสีเดียวกับตัวรถ ต้องบอกเลยว่าสวยมาก คันนี้นะคะ เป็นโครงสร้างเดิมแท้ บอดี้เดิมนะคะ รถไม่เคยกลับสีตัดต่อหรือดัดแปลงเครื่องยนต์มาแน่นอน และที่สำคัญเลยนะคะ รถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ รับประกันเป็นรถเกรด เอ ทุกคันแน่นอนถามว่าจะตรวจสอบได้ยังไงนะคะ ว่ารถไม่เคยชน ไม่เคยพลิก ไม่เคยกลับมาจริงๆนะคะ พี่ๆนะคะพ่อแม่พี่น้องสามารถนะคะนำสำเนาเล่มไปตรวจสอบเช็คศูนย์ได้ทุกคันเลย อันนี้พลอยใสกล้าการันตีให้เลยนะคะ ถ้าหากพบเจอเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวล้อกันบ้างนะคะสำหรับตัวล้อนะคะได้มาเป็นล้อแม็กนะคะอัลลอยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ two-tone สวยมากๆนะคะ เป็นล้อแท้เดิมโรงงานด้วยนะคะ แล้วก็ได้ยาง Bridgestone นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ทั้ง สี่ เส้นเลย สภาพดอกยางแน่น ๆนะคะ ใช้งานได้อีก สามถึงสี่ ปีเลยคันนี้ ต่อมานะคะในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ โลโก้รุ่นนะคะ มาครบเลยเป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นั่นเอง กระจกมองข้างนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะคะ ที่อยู่ในตัวกระจกให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็รอบคันเลย แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกรถนะคะ ก็เป็นกระจกแท้เดิมโรงงานเลยนะคะ คันนี้ได้รถสภาพสวยสภาพดีแน่นอนนะคะพลอยใสการันตีให้เลยนะคะ ว่าถูกใจอย่างแน่นอน ซื้อไปไม่ผิดหวังนะคะ ต่อมามาดูในส่วนของด้านท้ายกันเลยนะคะสำหรับด้านท้ายนะคะ มาพร้อมกับไฟท้าย Daylight นะคะ สวยมากๆเป็นไฟ แอล อี ดี โลโก้รุ่นมาครบนะคะ เส้นโครเมียมตัดยาวไปจนถึงฝั่งนู้นเลยนะคะ แล้วก็ตัวโลโก้ รุ่นต่างๆนะคะ Corolla Altis หนึ่งจุดหก G ด้านล่างก็ตกแต่งไฟทับทิมมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในกันนะคะสำหรับภายในเป็นยังไง อ่าเปิดมาเลยนะคะ คันนี้เป็นภายในนะคะ สีดำตัดสีครีมนะคะ เป็นภายใน two-tone สวยๆ แบบนี้เลย กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าสามารถปรับได้แบบออโต้เลยพวงมาลัยเป็น multifunction ให้ด้วยนะคะ หุ้มหนังอย่างดีสภาพพวงมาลัยใหม่มากๆเลยนะคะ หน้าจอเรือนไมล์แสดงผลได้ชัดเจนนะคะ มาพร้อมกับตัวช่องแอร์นาฬิกาชุดเครื่องเสียงนะคะ ระบบคอนโซลเนี่ยมาครบเลย แล้วก็ตัวระบบแอร์ที่เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ แน่นอนเลยแข็งแรงและทนทานแน่นอนนะคะ สำหรับตัวเกียร์นะคะ ก็จะได้มาเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ช่องวางแก้วน้ำนะคะ สามารถวางแก้วกาแฟได้ถึง สอง ใบเลย สำหรับตัวเบาะนะคะ ก็จะได้มาเป็นเบาะหนังสีครีมแบบนี้เลยนะคะ สภาพดีมากๆนะคะ เบาะไม่ขาดไม่ช้ำเลยนะคะ นี่ สภาพใหม่กริบแน่นอนนะคะ ได้รถสภาพสวยสภาพดีแน่นอน
หัวน็อต
ตรงประตูนะคะ เป็นของแท้เดิมหมดเลยนะคะ ไม่มีแตกไม่มีเปลี่ยน ไม่มีการขยับ ไม่มีการไขแน่นอนนะคะ พี่ๆมั่นใจได้เลย มาดูพื้นที่ด้านหลังกันต่อเลยนะคะสำหรับพื้นที่ด้านหลังได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ เบาะหนังสีครีมภายในกว้างขวางนะคะ เบาะหนังไม่ขาดไม่ช้ำเหมือนกันเลยนะคะ แผ่นรองพื้นนะคะ ผ้ายางมีให้ครบกระเป๋าจิงโจ้นะคะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน
สำหรับ
พื้นที่ด้านหลังนี่เลย สามารถเก็บของนะคะได้เยอะพอสมควรเลยนะคะสำหรับคันนี้ต้องบอกเลยว่าใครที่เป็นสาวก Altis อยู่จะรู้ดีเลยนะคะพลอยใสไม่ต้องอธิบายเยอะเลย อ่ะเปิดมาด้านล่างนะคะ เจอชุดแม่แรงนะคะ ถุงเครื่องมือยางอะไหล่สำรองมีให้ครบนะคะคันนี้รอยซีลทางมะพร้าวที่รถเก๋งทุกคันต้องมีนะคะ บอกได้เลยว่าอยู่ครบเหมือนเดิมนะคะ เรียงสวยๆเหมือนเดิมนะคะ นี่เลย แท้เดิมแน่นอนนะคะ รถไม่เคยกลับสีตัดต่ออย่างแน่นอน หัวน็อตนะคะ ฝากระโปรงท้ายนะคะ ฝาท้ายแท้เดิมโรงงานนะคะ ไม่มีการไขงัดแงะใด ๆ ทั้งสิ้นคันนี้ ใครที่อยากได้นะคะ รถราคาถูกราคาดี รถเก๋งขนาดกลาง ราคาถูกผ่อน หกพัน นะคะ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะคะ ที่สำคัญยอดจัดได้เต็มด้วยนะคะ เครดิตดียื่นฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ใช้เงินออกรถนะคะ ใช้เงินดาวน์รถ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ถ้าหากพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาหาพลอยใสได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก สี่ ศูนย์ หก ห้า นะคะ ใครที่อยู่ไกลนะคะ กลัวว่าจะไม่ทันนะคะ ไม่ต้องกังวล เพราะว่าเรานะคะมีสามลูกค้านะคะ สามารถโอนจองมัดจำออนไลน์ จัดไฟแนนซ์อยู่บ้านได้เลย เพราะว่าเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้าน เพราะฉะนั้นอยู่ที่ไหนก็ออกได้นะคะ ต่างจังหวัดกรุงเทพปริมณฑลได้ทั้งหมดเลย เรามีแบงค์นะคะ รองรับมากกว่า สิบสี่ แห่ง ไม่ว่าจะเป็นแบงค์หลักหรือแบงค์รองมีหมดเลยนะคะ leasing มีครบนะคะ ครบจบที่นี่แน่นอนนะคะ ติดตรงไหนนะคะ มาคุยกันได้นะคะ สามารถสอบถามได้ปรึกษาฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะพลอยใสฝากไว้ด้วย ถ้าหากพ่อแม่พี่น้องท่านไหนสนใจรีบติดต่อเข้ามาเลย เพราะว่าค่อนข้างที่จะมาไวไปไวนิดนึงนะคะสำหรับวันนี้พลอยใสต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ